สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็ มาตามต่อแนวทางตัวเลขพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นแนวทาง หาเลขคำนวณเด้อครับผมครับพร้อมกับจะมาแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี พร้อมกับผมว่า พอจะไปนั่งเอามือใดครับพี่น้องเนาะสำหรับ เลขนั่งเอาของพ่อบินเดี่ยวครับผมครับจึงได้ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวในคลิปนี้พอจะมาแจ้งรายละเอียดครับพี่น้องเนาะว่าจะไปมือใดครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มา ตามกันต่อครับผมแนวทางตัวเลขคำนวณของพอครับงวดว่างหันกับ ลักหน่วยบนพอกับเข่าที่สี่เด้อครับพี่น้องครับเข้าที่สี่แล้วก็ เลข ล่างครับผม เลขล่างพอเข่าที่แปดครับผมครับ เลขลักหน่วยเพิ่นมีสองตัวหกกับสี่งวดว่างหันเข้าที่สี่ ครับเลขล่างเพิ่นมีอยู่ เด่นสามตัวหกเจ็ดแปดเข้าที่แปดครับผมเอาคลิปนี้ครับผม งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเจ็ดมาตามต่อแนวทางตัวเลขสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางกับพ่อบินเดี่ยว เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าโอ้น้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
ครับผม
ครับพ่อ เอาคลิปนี้ก็ เทิงอยากจะฟังรายละเอียดพร้อมครับผมว่าจะไปเมื่อใดแล้วก็มา
อืม
นำเสนอแนวทางตัวเลขอ่า
เอ่อ
คำนวณครับพ่อ เอามาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ
คำนวณไปก่อนเด้อนั่นกับมือวันพระคุณละ
เลข ครับผม
สิหาคำมันแล้วมันสิถึงมือมันกี่อะไรกะ นั่นแหละก็รับปากกับเขาแล้ว
สิบห้าคำมาพอสินใหญ่
แม่นศีลใหญ่
ครับสินใหญ่สิบห้าคำเด้อครับพี่น้องครับ
อืม ไปกันแล้ว
มาเบิ่งเลขคำนวณก่อนครับผมว่างหันเพิ่นกับเขาลักหน่วยแล้วก็ลัก อ่า
เออ
สิบลางอยู่ครับผม
เอาเอาไปถึงล่างถึงบนเลยเนาะ
ครับพ่อ
อืม เอาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับพ่อ
โอ้ มีเสียงรบกวนเนี่ยเด้อ
มีกินฉลองบ่พ่อ
บ่ลูกชายเพิ่นมา
ครับครับ
พากันออกไปเที่ยวอีกแล้วล่ะ
โอ้ครับผม
เดี๋ยวเขาก็มาตามไป เออ เอาพร้อมแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
เออเอาปีใหม่เอา ชัวร์ๆเลยเอาสามตัวในจักสองคู่
โอ้ครับผม
เออ เก้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อนี่บ่ได้ว่างร้อยสิบหน่วยบ่จับคู่เลยบ่
ยังยังยัง อันนั้นยังบ่ทันได้วางแต่ว่านี่เอารวมไปชุดนี้เด่นๆไปก่อนเพราะปีใหม่แล้ว
เก้าหนึ่งเจ็ด
เอออีกคลิปใหม่ก็จังค่อยสิเอาจัดหลักหน่วยจัดหลักสิบจัดหลักหยังให้เบิ่งคักๆก่อนหมู่นั่น
ครับผม
อืม แล้วก็เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
นี่ละคิดว่านี่ละเมื่อวันที่สิบเจ็ดนี่ก็จังได้ก็ต้อง <laughs> มาวันหนึ่งก็สองเจ็ดละซั่นเด้
นี่แหละครับพี่น้องครับผม
อ่าเอาเลขล่างบัดนี้
จับที่เด็ดให้ ล่างครับพ่อ
อ่าล่างสี่แปด
สี่แปด
หกแปด
หกแปด
สี่หก
สี่หก
นั่นละมันไว้สิบเด้อสี่หกแปดละสามตัวละมาคู่หนึงละ
สี่หกแปดครับผมต้องมีให้เห็นครับผม
อ่ามาคู่หนึงอาจจะมันสิคู่ใดละแต่ว่ามักส่วนตัวมักแย้งคือหกแปดแปดหก
ครับ ครับผม เอา
เออ
อันเลขสองตัวไม่เอาพอคือตัดได้นี่
ตัดเอาในนั่นแหละ มันมีหนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดนั่นแหละครับไอ้หนึ่งเก้าสองเก้านั่นแหละ
ครับผม อันก็มาเชียร์เบิ่งคอมเมนต์
ตัด ตัดเอา
อ่า
ฮะ
เบิ่งใต้คอมเมนต์พี่น้องที่เพิ่นคอมเมนต์มาครับผมว่าอย่าลืมเลขอ่าลูกชายพ่อเด้อครับผม
โอ้ เออบ่บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมอ่านอยู่
อ๋อครับผม ครับผม <laughs> ครับ
เดี๋ยวอืมใกล้ๆวันที่สิบเจ็ดนั่นแหละเดี๋ยวดูเรื่องเบิดนั่นแหละ
ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับ เอาครับพี่น้องยังไงก็ รอเด้อครับผม
ตอนนี้เอาอันนี้ไปเสิร์ฟซะก่อนหาแต่เพิ่นไปหาลอตเตอรี่เลขล่างเด้เนาะ
ครับ
อืมเลขล่างในคิดมั่นใจแล้วบ่หลุดอีกคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ก็รอเบิ่งมือสิบห้าค่ำนั่นดีกันมาถือกับตัวใดก็เป็นว่าสิไอ้ชุดนั้นล่ะเด็ดขาดไปเลย
ครับพ่อ
อืม
เด็ดขาดไปเลยครับผม พอจะเป็นนางเอาประมาณวันพระนี่ครับพี่น้องเนาะวันพระใหญ่ มาเบิ่งใส่กัน ครับแล้วก็เลขมีที่มาครับผมเลขล่างครับผมพอบ่ลืมครับผมพอ เห็นในคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ครับ โอ้
อ่านอยู่คอมเมนต์ก็อ่านอยู่
ครับ สามตัว
อืม
สามตัวสองหาง อันนี้เป็นชุดพิเศษให้ก่อนเด้อครับผมครับ
นี่ล่ะตัวตัวเซิร์ฟให้ซะก่อน
ครับ
แล้วก็เบิ่งกลับไป ไอ้เซียนเพิ่นผู้เพิ่นแม่นๆเบิ่งอีกมันสิเข้ากันบ่ครับเพราะเพิ่นบ่ซั่นเด้
ครับผม
อืม
ครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะเอา กลับมาตามกันต่อครับพี่น้องวันพระห้าสิบสิบห้าค่ำครับผมกับเลขนางเอาของพอครับ เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพอบินเดียวสำนีเด้อครับพ่อครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็ส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีปีใหม่ครับผมครับปีใหม่อ่าหนึ่งมกราคมหกสิบเจ็ดครับผมก็ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พ่อบินเดี่ยวครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับพ่อครับผม
ครับผมครับผม
แล้วก็ ร่ำรวยโชคหมานแล้วก็มีแนวทางเด็ดๆมาสู่อ่าเก่ามาเชียร์แล้วกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเอาแบบสามตัวแตกเลยครับพ่อ ครับผม
คิดว่าคือที่สามตัวแตกแบบงวดเลย
ครับผมของของขวัญปีใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เออ
ครับ เอารบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อบินเดี่ยวเป็นเลขชุดอ่าสามตัวครับพี่น้องเนาะของขวัญปีใหม่เลยครับผมเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ดครับ ตัดเลนอยู่ในนี้เด้อครับพี่น้องหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเก้าสองเก้า สำหรับเลขล่างครับผม สี่แปดหกแปดสี่หกครับหรือว่ามาครบล่างสี่หกแปดครับผมครับสำหรับเลข ที่ว่าพอจะไปนางเอาครับพี่น้องเนาะครับ เบิ้งในปฏิทินแล้วครับ อ่าเป็นวันศีลใหญ่เนี่ยจะเป็นแรมสิบสี่ค่ำตรงกับวันที่สิบเด้อครับพี่น้องตรงกับวันที่สิบ ครับถ้าวันสิถ้าวันที่สี่เนี่ยจะเป็นแรมแปดค่ำครับผม ครับ นะฮะน่าจะเป็นวันศีลใหญ่ อ่าสิบสี่ค่ำครับพี่น้องเนาะวันที่สิบครับ สำหรับเลขมีที่มาเลขล่างครับผมครับพอก็ได้แจ้งไว้แล้วพอบ่ลืมเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาจัดให้ครับผมครับเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องสิบเจ็ด มกราคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ